ก็ได้ใช้ไฟ ไฟคาดหัวแล้วก็วางกับพื้น ส่องไปที่เต็นท์นะครับเพื่อให้ ได้บรรยากาศกับการแคมปิ้งในคืนนี้ครับผม ผมเอง ผมเองเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆนะครับผม เห็นไหมครับว่า ก้อนเมฆพร้อมที่จะทะมึน ฝนที่จะพร้อมที่จะมาตกหาเราได้ตลอดเวลาครับ ที่รอข้าวสุกนะครับผมก็ จะทำน้ำจิ้มไม่รอครับน้ำจิ้ม เนื้อย่าง บรรยากาศตัวนี้ก็นี่ ไปทุกครั้งก็คือจะเป็นพวก เสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นเพื่อนเรา ดูข้าวเลยนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยว กลัวว่ามันจะแห้งไป แค่ขูดดูก็รู้แล้วครับผมบางที ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ข้าวเป็นเม็ดขึ้นหม้อน่ากินครับผม น้ำจิ้มครับ พริกป่น นี่ ผงนัว ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย ตัดด้วยน้ำตาลนิดหนึ่งครับผม ตามด้วยน้ำปลาที่เป็นรสจิ๋วตอนนี้ผมยังไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับผมเป็นช่องเล็กๆใส่นี่เข้าไป ที่เราหั่นไว้ หอมแดงกระเทียม แล้วก็ ใบมะกรูด หลังจากนั้นเราก็มาใส่มะนาวครับ เติมเข้าไปแห้งไปครับ มะนาว โอ้ยบักงาบีบหวดแซ่บหลาย นี่ ได้กินก็ คน นี่คือน้ำจิ้ม ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้าวคั่วโรยไปอีกนิดหนึ่งครับ เพื่อความหอมของข้าวคั่วแล้วก็ใส่เข้าไป แค่นี้ครับ ก็เป็นน้ำจิ้ม ว้าว หอมไปเกินครับผม ตอนนี้กระทะร้อนได้ที่แล้วนะครับ ผมก็ จะคีบหมูที่ผมหมักไว้ ฟังเสียงครับ ไป น้ำที่เราปรุงไว้ก็ราดเข้าไปได้ครับ แต่ที่ยัง ปั๊บ ใหม่แล้วมั้งครับ ให้ดูอยู่นานกลิ่นคุ้นเลย โอ้โห เดินไปไกล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร การหั่นเขาจะให้หั่นดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับผม ห้ามไปขยี้แบบนี้ บางทีมันจะช้ำดึงเข้าหาตัว นี่ครับ ว้าว โอ้โห น่ากินนะครับผม ลองกิน ผ่านน้ำจิ้มดูสิครับมีทั้ง พริกป่นข้าวคั่ว หอมแดง นี่ เน้นๆครับ ครับที่มาดูด้านหลัง เต็นท์ผมก็สวยงามนะครับวันนี้ก็ ถึงฝนจะตกมาแบบไหนก็ ไม่หวั่นครับเพราะว่าตรงนี้ เค ทู ดี Light เอาอยู่ครับโอ้โห แป๊บๆอีกแล้วครับเมื่อกี้นี้ ลองมาแล้วครับผม คืนคืนคืนโอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคืนนี้ จะรอดไหมครับผม ไม่ทราบว่าในกล้องได้ยินไหมครับผม ฟ้าร้องมาแต่ไกลอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะได้เข้านอนแล้วนะครับ เสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลครับผม สำหรับคืนนี้ก็คงจะต้อง ทุกคนก็เป็นกำลังใจก็นอนหลับฝันดีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเต็นท์แล้วนะครับผม เพื่อที่จะ เก็บข้าวเก็บของเข้าเต็นท์ครับ บางทีฝนตกถึงค่ำกลางคืนก็ ทำให้เปียกแต่ว่าเต็นท์ตัวนี้ เหมาะที่อย่างที่ผมว่าครับ เข้าพักในเต็นท์กันก่อนครับ ว่าตอนนี้ ข้างนอกนี่คือฟ้าแลบ อยู่ตลอดเวลานะครับบางที ภาพที่เราถ่ายอาจจะไม่ติด เราอยู่ในเต็นท์เพื่อ เพื่อความปลอดภัย คงจะใช้ผ้าห่มเล็กๆผมนอนง่ายๆ เพราะว่ามันยังไม่ใช่หน้าหนาวนะครับเรา เดี๋ยวเราจะ กราบพระ เพื่อจะให้เรานอนหลับพักผ่อนฝันดีนะครับผม ด้านหลังนี่ก็เป็นมุ้งมุ้งสี่ด้าน ตอนนี้ใช้ มีขาดแล้วครับ ถือว่าใช้จริง ฟ้าร้องอย่างหนักครับตอนนี้มีโอกาสที่จะตกได้ตลอดเวลาแต่ว่าผมอุ่นใจหน่อยหนึ่งก็คือเต็นท์ตัวนี้ มั่นใจในเรื่องลมฟ้าลมฝนได้เป็นอย่างดีครับผม ครับผมก็ สำหรับคืนนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนเป็นกำลังแรงใจ อยู่กับผมมาจนถึงสี่ทุ่มครึ่งครับผมคงจะได้เวลา พักผ่อนหย่อนใจแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อยาก พูดคุยก็ติดตามได้ในช่อง YouTube หรือ อยากจะพิมพ์เม้นต์ เป็นการส่วนตัวก็ไปที่ Facebook นะครับผมชื่อชาวลิตสวนจรูนครับ ชาวลิตชอช้างวอแหวน ลิตคือรอลึกกลันนะครับผมสวนจรูนปกติ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับผม ปะแปะปะแปะแล้วครับ ยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์ครับผมขอบคุณครับ